สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วในช่อง BabyKathy นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมใน map ชื่อ Escape Ronald's Diner นะคะ ก็พี่โผล่มาอยู่ในร้านเบอร์เกอร์ที่ชื่อคล้ายๆ McDonald อืมกำลังจะสั่งซื้อเบอร์เกอร์ Supreme Burger ห้าดอลลาร์แต่ว่าตอนนี้ที่ร้านไม่มีคนเลย แล้วก็มีซอสมะเขือเทศเต็มพื้นไปหมดเลย ไม่รู้ว่าใช่ซอสมะเขือเทศหรือว่าเลือดกันแน่ ด้วยความสงสัยเลยอยากจะรู้ว่ามันคือซอสมะเขือเทศหรือว่าเลือด เราจะเดินเข้าไป เฮ้ยเขาบอกว่าอันตรายอยู่ข้างในนะ ที่นี่ที่ไหนฉันแค่อยากจะกินเบอร์เกอร์ อ้าวตาย ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่ที่ร้านเบอร์เกอร์ที่เราจะซื้อกลับบ้านนะ จริงๆไม่ได้ซื้อที่ร้านนะ จะซื้อรอจะกินแบบกลับบ้าน take home แต่ว่าไม่มีใครมารับออเดอร์เลย แล้วก็เจอเหตุการณ์ที่น่ากลัวอีกแล้ว น่ากลัวจริงๆนะทุกคน ไม่ธรรมดาจริงๆร้านนี้ ไม่ว่าจะอยากกินแฮมเบอร์เกอร์หรือพิซซ่า ไปสวนสนุกอะไรก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ตลอด จะต้องหนีผีตลอด เขาบอกให้ run เขาบอกให้เราวิ่งหนีเข้าช่อง เขาเรียกว่าช่องรูอะรูช่องแอร์หรือเปล่าอันนี้นี่นี่นี่เรียบร้อย มา ด่าน obby สบายๆ ง่ายๆ ง่ายไหม ง่ายหรือเปล่า ก็ง่ายอยู่นะ ฮึบ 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 เรียบร้อยอ่าผ่านฉลุย โหดจริงๆเลยเรา เลเซอร์ ฮึบ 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 เรียบร้อยค่ะ ฮึบ อ่า เอาคีย์การ์ดเข้าไป เห็นทางไหมเฮ้ยคอยมุดลงท่อ ท่อก็คืออยู่ที่นี่เลย ลูกศรชี้ เรียบร้อย ไม่ได้หันหลังไปดูเลยว่าใครวิ่งตามเราอยู่ แต่น่าจะเป็นไอ้ลุงโดนัลนั่นแหละอุ้ยไม่ใช่โดนัลสิเขาเออชื่อโรนัลนั่นแหละ โรนัลเป็นญาติกับแมคโดนัลหรือเปล่าคะทำไมมันเหมือนกันขนาดนั้นล่ะ อึ๊บเรียบร้อย อึ๊บ น้ำสีเขียวนี่น้ำสารเคมีที่ทำให้เรากินหรือเปล่าทุกคนทำให้เรากินแหละ ใครที่สั่งน้ำเขียวโซดาเนี่ย ระวังไว้ดีๆนะเนี่ยน้ำที่เขาทำให้เรากิน น้ำสารเคมี ฮึบ กระโดด กระโดดปุ๊บเรียบร้อย ผ่านฉลุย ด้วยประสบการณ์การเล่น obby มาหลายด่านแล้วเราจะต้อง เล่นเก่งบ้างแล้วแหละ <laughs> เก่งครึ่งนะไม่ได้เก่งเลย กด E รอนะคะตอนนี้ รอลิฟต์ลงมารับ ขึ้นมาเพื่อนสาว อืมอยู่ในลิฟต์แล้วค่ะอยู่ในลิฟต์กับเพื่อนผู้ผู้สาวนะคะผู้สาวผู้สาวผมส้ม เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ้าย พังหมดเลย นี่ไง รอยซอสมะเขือเทศที่เราตามหาอยู่ พี่บอกกี่ทีแล้วว่าอย่ากินซอสมะเขือเทศเยอะ เปลืองไม่ใช่อะไรเปลือง มาเรามาเล่น ปึ๊บ อุ้ย ปุ๊บ รอเราด้วยสิ เพื่อนสาว เพื่อนสาวรอเราด้วยสิเพื่อนสาว สาวเสื้อ ผู้สาวผมส้มรอฉันด้วย ปึ๊บ เรียบร้อย ได้ยินเสียง ฉันไปแล้วเพื่อน เฮ้ยมืดมาก นี่เราโผล่เข้ามาในห้องน้ำ เฮ้ย เสียงอะไรครับเนี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหม วิ วิน่ากลัวแล้วเสียงอะไรอะ ลุงโรนัล Oh my god น่ากลัวมากเสียงอะไรก็ไม่รู้ นี่ไงเสียงที่เราได้ยินคือเสียงนี้ เรารอให้มันลงมาก่อนเฮ้ยทำไมเพื่อนสาวเดินผ่านทะลุไปได้เลยล่ะ ได้ยินเสียงเพื่อนอุ้ยตกใจหมด ไม่รอแล้วนะเพื่อน เราห้ามเหยียบกับดักระเบิด เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะทุกคน ผ่านฉลุย วิเห็นเห็นไหมเห็นใบเลื่อนไหม เห็นใบเลื่อนไหม ใบเลื่อนเลยใบเลื่อย ไม่กินแล้วนะคะโบกงเบอร์เกอร์จะกลับบ้าน ไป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  เขาบอกให้หากุญแจ ที่จะไปเปิดประตู ใช่ไหมไม่มี ก็นี่นี่ กด E ไง E เรียบร้อย กุญแจอยู่นี่ค่ะ อันนี้คือเครื่องทำแต่ขอขอสำรวจก่อนนะคะ นี่คือเครื่องทำสเลอร์บี้หรือเปล่าที่โหเครื่องทำซอส อันนี้เขาทิ้งไว้อยู่นะ เขาทอดเฟรนช์ฟรายทิ้งไว้อะ สกปรกมากเลยค่ะ ภายนอกร้านก็ดูสกปรกแล้ว แต่ข้างในคือสกปรกมากกว่าข้างนอกอีก ใครจะกินก็กินเลย ไม่ปลอดภัยแล้ว มีลาวาอยู่ในร้าน มีลาวาอยู่ในร้านได้อะ เป็นไปได้ยังไง เรียบร้อยค่ะ ไปเลย เฮ้ยทำไมไหล เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เราออกมา อ๋อ พัดลม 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 มีพัดลมใบใหญ่อยู่ อ๋อ เราเข้ามาทีละขั้นทีละขั้น ปึ๊บ อย่านะ เราต้องกระโดด กระโดด กระโดดเพื่อที่ อืม เพื่อที่จะเดินออกมาได้ อันนี้คือลาวา เขา อุ๊ย ตกใจ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้ย เราจะต้องเดินไป ปึ๊บ ปึ๊บ โห แล้วต่อไปก็ดูลาวาสิ โอ้ย ค่อนข้างเล็กแล้วนะ เล็กลงเรื่อยๆ อุ้ย น่ากลัวจัดๆเลยทุกคน เรียบร้อย ไป ขึ้นไป ไม่รู้เลยว่าขึ้นไปแล้วจะเจออะไรบ้าง ไม่รู้ว่าจะออกมาจากร้านได้เลยหรือเปล่า อ๋อ มีใยแมงมุมอยู่ มีไม้แมงมุมอยู่ ใยแมงมุมตัวนี้ มันฆ่าเราถึงตายเลย แมงมุมสายพันธุ์ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าเราหนีได้แล้วอ่ะ เขาบอกให้เราวิ่ง ทุกคนวิ่ง วิ่ง มันมืดมากค่ะ มันมืดมากเลยทุกคน โอ้ยผ่านแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะกับ map ที่ชื่อว่า Escape Ronald's Dinner นะคะ เป็น map ที่รู้สึกว่าเล่นสนุกดีนะเพลินๆเล่นไม่ยากมากนะ ทุกคนก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ ใครที่เล่นแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆ มั่ว